สบายดีพี่น้องสบายดีพร้อมข่อยอีกแล้วลแฮปปี้ลอต่ยไทยสรวันเนาะว่ามื้อนี้ขอยสิมาเห็ยนยังเบิ่งนํากันเด้อพี่น้องขอ,ขอ,อยว,ว,บบบอว,ขอว่าขอสิเอาไข่ใส่ไมโครเวฟเบิ่งเนาะเบิ่งนํากันเด้อว่าขอยสิว่าขอยสิเห็ดเป็นบ่สบายดีเดอ้อพอแม่พี่น้องสบายดีเบิดสู่ครูสุ่คนเด้อสบายดีสวัสดีขอยแฮปปีล้ลอต่ยไทยสรวันเนาะทํา้ําเนียง โคถือหูไพก่กะเขอโทษขออภัยไว้เดอ้อสำเนียงเล่าไถ่เล่าไต่สำเนียงไถ่ไต่นี่พี่น่ดูเดอ้อมาบอกมาเป็นแนวดดได้เด้อเดพี่น้อง่ถามบ่งน้ำกันเนาะ มาเสีออกมามาสีออกมาได้ได้แบบไหนทามนกันเด้อพี่น้องมาสิไหแล้วบอ,อามน่กันด้อ้าวได้แล้วนเด้นี่ามบพี่น้องมเนี่ยคือใครดาวนี้ บริสไซน้ำมันเนี่นี่คือไข่ดาวเนาะอืมได้แล้วสีหน่วยป่ะไปเบิ่งน้ำการว่าข่อยสิไซยังแน่มาวันนี้พี่น้องข่อยสิไซยังแน่วันนี้มาเบิ่งน้ำการมาเบิ่งน้ำการนี่บัลลืมวันนี้เมื่อนี้ได้มะกล้วยกล้วยต้มก็มาอื้อมาเมือนี้มะกล้วยต้มก็มาอือ้อ ทั่วปักอ่ะเฮ้ทั่วปักอะมากเลยนี่อะไรกันนหมักอื้อขันซีเมนในหมักอื้ออันนี้น้ำตาลซูนเด้อพี่น้องน้ำตาลซูนขอซีโค้ดลงไปในนี้เลยขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณที่เข้ามาเป็นขอบคุณที่เข้ามาติดตามไวให้ได้พี่น้องเด้อขอยกับบริษัทมีซาลาอีหยังดอขอบคุณอีลี ดีใจยีฮีโคยลงไปเลยเนาะกินแล้วกับซไปูเฮดเบียกแล้วพี่น้องเอ,อ้ยบันเดน์ทน้อนนะกนาทีคือกวาดเพื่อนทุเพื่อนลางหงนามเป็นแห้งใจใ้ข่ไข่ในเด้อในอันนี้ทั่วปากอ่ะใส่ลงไปเลยว่าเราใส่อะไรเนาะนี่ขอใส่ทันพผืชดพวกอันนี้ลงไปแลยพี่น้อง กินไข่มเอละซีวนวยโบบางมือกับแปดนวยคอยกิน <c oughs> ขี้ไข่ดาวนะพี่น้องเนาะเย่ได้แล้วได้แล้วขอบคุณพี่น้องท่าอีสานร,รือขอบคุณพี่น้องทั้ง บานหอยเด้อพี่น้องทั้งพี่น้องลาเ,อาเนานพี่น้องคนลาทำกันเนาะเพิ่นกับเขามาเบิงเพื่อนกับเขามาติดตามอยู่หลายคนอยู่ก็ขอบคุณอีรีขอบคุณที่เขามาเบิงขอบคุณที่เขามาเป็นแห่งใจขอบคุณที่เขามาซับสะขายให้ข่อยเนาะคอยกับบไดีม้มีสลาลยอียงดอกแต่ก็ขอบคุณเพิ่นเนาะ่นเขามาติดตามีนพีน่น้องร้องเพลง ไปกคุณเด้อสันพี่น้องเด้อขอบคุณอี่รีขอบคุณที่เขามาเบิ่งขอบคุณที่เขามาติดตามขอบคุณที่เขามาเป็นแห้งใจหอยคอยเด้อคอยแฮปปี้เราไทยสารวันเนาะก็ขอบคุณอี่รีพี่น้องไทยอีสานที่เพิ่นเข้าใจเพิ่นเข้าใจสำเนียงภาษาข่อยเนาะเพิ่นก็บอกว่าสู้ๆเด้อเป็นแห้งใจเป็นกำลังใจให้ขอบคุณอี่รีขอบคุณเลิลาพี่น้องไทยอีสานข่อยซึ้งอี่รีส่วนไลค์ก็สิมีแต่พี่น้องไทยอีสานแหละเขามาเบิ่งข่อยเนาะ เพิ่นก็ะหายความเมตตาความเอ็นดูเนาะเพิ่นกะว่าออมวนอีลีพี่น้องท่านอีสานเป็นตาฮักสู้หูสู้ขนที่เขามาติดตามคอยที่เขามาเบิ่งเนาะเพิ่นจะติดตามเพิ่นบอกสู้ๆเด้อน้องหลาเด้อโว่าคอยซึ้งแห้งอีหลีขอบคุณอีหลีขอบคุณหลายๆขอบคุณภาษาไทยขอบใจภาษาลาวเนาะคอยก็แฮปปี้ลาวใต้ไทยสาลาวัน เขาเนียวเสียงแค่นแดนจำปาเนาะข่อยก็มาจากเขาเนียวเสียงแค่นแดนจำปาขอบคุณนิลีขอบคุณพี่น้องสุขหูสุข้นเด้อขอบคุณพี่น้องทั้งฝั่งเล่าเบื้องเบื้องล่าเบื้องไทยเนาะนกะเพื่นกัเข้าใจซ้ำเนียงขอ่อยซ้ำเนียงสารวบันกันสิประมาณน,นี่แหละพี่น้องเอ้ยคั้นบวาผิดพลาดอีหยังคั้นว่าบ่าาถือหูผู้ใดกะขอโทษขออภัยไปเด้อ กะบซัพเนียงกัสีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะไปเด้่อยัสอดข่อยไปเหี่เหียวกันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณนีรีขอบคุณที่เขามาติดตามขอบคุณที่เขามาเบิร์ข่อยเนาะกฝากไว้ในเด้อเฮีปีราแต่ไทยสารวันบุมมี่าลาอีหยังดอกแต่เพื่อนก็ยังเขามาเบิร์เขามาให้กำลังใจข่อยเนาะไปเด้อเจ้าสบายดีไปแล้วข่อยไปตั้งใจกินเขากันเด้อเขาจะไปเห็นงานแหละเบิรงแย่งดูแลสุขภาพในเด้อพี่น้องเอ้ยสุขุมสุขคนเด้อเป็นห่วงเด้อไปแล้วบายบายสบายดีเจ้า